จริงๆ ช่วงที่ผ่านมีมามีข่าวอุบัติเหตุทางเครื่องบินค่อนข้างจะเยอะมากต่อเนื่องกันมานะครับ
ครับ อืม
ตัวครั้งนี้เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา ถ้าเป็นเวลาของประเทศเขาจริงๆ คือวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับตอนประมาณ สามทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะครับมีเหตุเกิดก็คือที่กรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐอเมริกา เครื่องบินของสายการบินคือ American Airlines นะครับเที่ยวบินที่ ห้าสามสี่สองเนี่ยชนกับเฮลิคอปเตอร์
ฮะ
ซึ่งมันไม่น่าชนกันได้
ครับ
และเฮลิคอปเตอร์ก็ไม่ได้เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบบ้องแบวนะฮะ
ฮะ
อืม ๆ
Black Hawk
ประสิทธิภาพสูง
เป็นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐอเมริกา
อืม ครับ
ซึ่งเครื่องบินเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่ หกสิบ คน ลูกเรืออีก สี่
ครับ
นะครับในขณะที่ Black Hawk มีคนที่อยู่บนลูกเรือนะครับอีกสาม
ครับ
นะครับเบื้องต้นก็เหมือนกับมีการรายงานว่าน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดเลย
ไม่มีผู้รอดชีวิต
อื
ครับ
มๆ ๆ
การชนครั้งนี้เครื่องบินหักครึ่งเลยนะ
ครับหักครึ่ง
ครับผมแล้วก็ตกลงในแม่น้ำโปโตแมกของกรุงวอชิงตันดีซี
อืม ครับ
คือปกติถ้าปล่อยบินอิสระนี่มันก็คงไม่ชนกันนะมันมีโอกาสที่จะชนกันยากมากนะ
ซึ่ง อืม
ที่สำคัญคือหอบังคับการบินได้แจ้งทั้งสองอากาศยานแล้ว แจ้งทั้งเครื่องบินด้วย แล้วก็แจ้งทั้งทางเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ครับ
ถึงขนาดมีข้อมูลบอกว่าแจ้งเฮลิคอปเตอร์แล้วว่าคุณเห็นเครื่องบินไหม เพราะว่าเนี่ยเราดูตามคลิปเราเห็นดวงไฟดวงใหญ่ๆนะที่เป็นเครื่องบิน
อืม
แล้วก็เฮลิคอปเตอร์จะเป็นดวงไฟดวงเล็กๆ แล้วก็มาชนกันพอดี
ครับ
แค่ดูดูอย่างนี้ไกลๆเราก็เห็นนะ แต่เฮลิคอปเตอร์ก็ควรจะเห็น แล้วก็มันระดับเขาเรียกว่าระดับความสูงมันพอดีกันเลยที่จะชนได้
อ่าใช่คือคือเขาเอาคลิปเสียงออกมาเลยว่าพูดว่าเห็นไหมคุณเห็นไหมว่าทางนั้นคืออะไรเห็นสิ่งนี้ไหมเนี่ยเขาแต่เขาเขาพูดจาบางส่วนเป็นรหัส
อ่า ครับครับ อ่าอ่า อืมอืม
นะครับก็นี่แหละฮะยังไงก็แล้วแต่ณตอนนั้นเนี่ยนะครับอุณหภูมิเนี่ยหนาวหนาวเย็นมากเลยนะครับตอนนี้นะครับในเดือนมกราคมของวอชิงตันดีซีนี่คือหนาวแบบจัดๆเลยและมีคนถามว่าเอ๊ะสภาพอากาศมันเลวร้ายมากหรือเปล่า
ใช่ใช่ฮะ ครับ
ปรากฏเขาบอกว่าเป็นวันที่ท้องฟ้าโปร่งไม่มีพายุ
อืม
นะครับแล้วก็ฟ้าฟ้าใสอากาศดีเลย
ครับ
ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลยนะครับ
อืม อืม
เครื่องบินเนี่ยกำลังลงนะครับก็คือจะลงที่สนามบิน
อืม
Reagan National Airport ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยกำลังซ้อมอยู่นะครับปฏิบัติภารกิจในการฝึกซ้อมกันตอนนั้น
ครับ อ๋อ ครับ
สองลำเข้าใกล้กันและสุดท้ายชนกันที่ความสูงคือ สามพัน ฟีตหรือว่า สามพัน ฟุต <coughs> ขออภัยครับก็เขาบอกว่าหน่วยกู้ภัยตำรวจต่างๆไปถึงแทบจะเรียกว่าทันทีนะครับแต่ก็ไม่มีผู้รอดชีวิต
อืม ครับ
คือทางข่าวที่รายงานออกมานี่ค่อนข้างสะเทือนใจคือเขาบอกว่าเจอร่างเนี่ยเต็มแม่น้ำไปหมดเลย
อืม
คือกระจายอยู่เต็มแม่น้ำเลยเพราะมันชนกันหักครึ่งแล้วลงเลยแล้วมันเป็นจุดที่ใกล้พอที่ร่างยังเป็นร่าง
อืม ลงเลย
อืม
ครับ
อืมครับผม
โอ้โฮ
โอ้
นะ
นะฮะก็เลยตอนนี้ก็ยังยังคงงงๆกันอยู่นะครับแต่ว่าในเบื้องต้นที่เจอก็คือได้ยินว่าเจอกล่องดำแล้วหนึ่งกล่อง
ครับ ครับ โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐก็ย้ำอย่างที่เราพูดกันไว้นะฮะว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับ
แล้วมาตรฐานความปลอดภัยทางการบินเนี่ยย้ำว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็พยายามที่จะ
อืม
อธิบายด้วยนะฮะว่าสภาพอากาศก็ยังดีอยู่นะเพราะฉะนั้นเราคงต้องสอบสวนกันอย่างจริงจังว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยสาเหตุที่แท้จริงมันเกิดมาจากอะไรกันแน่
อืม ครับอย่างก่อนหน้านี้ที่มีเครื่องบินตกนะฮะก็สาเหตุก็คือชัดเจนออกมาแล้วว่า
ครับ อืม
นกเป็ดน้ำบินเข้าเครื่อง
อ๋อที
อ่าฮะที่
่
ที่เจจู
เกาหลีอ่า
เกาหลี ฮะ
ใช่สนามบินเจจู
ครับ
นะครับซึ่ง สำหรับผมผมผมพูดแบบที่มีความรู้ ไม่ประติดประต่อนะฮะเรารู้สึกว่าโอ้โหธุรกิจอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าเป็นแสนแสนล้านเครื่องบินลำหนึ่งหลายพันล้าน
อืมอืม ครับ อืมอืม
มา
มันไม่มีเทคโนโลยีที่นก คือเราได้ยินเรื่องเครื่องบินตกเพราะนกเยอะมากเลย
อืม
ฮะ
แต่มันยังไม่มีเทคโนโลยีใดในการแก้ไขเรื่องนี้เลยนะ
อืมอืม ครับ
ฮะมันมีแต่ระบบ
อืม อืม
อืม
เช่นมันจะต้องทำยังไงไม่ให้มีนกบริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อืม อืมอืม
หรือเป็นเป็นหน้าที่ของสนามบิน
มี
ครับ
ใช่
ในการที่ต้องไปเคลียร์สิ่งมีชีวิตพวกเหล่านี้ออกหรือไปอาจจะพูดตรงๆนะสำหรับบางคนก็อาจจะบอกอะไรเนี่ยก็คือไปทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยของนกในบริเวณนั้นถ้าตรงอย่างสุวรรณภูมิเราเคยมีปัญหาเพราะตอนนั้นมันเป็นหนองเมื่อก่อนเขาเรียกว่าหนองงูเห่าเราบอกมันก็เลยพอมันเป็นหนองมันมีความเป็นแหล่งน้ำมันมีมันมีกลายเป็นแหล่งที่นกอพยพมาซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคได้
อ่า ครับ ครับ อืม อืม
และตอนนั้นก็เป็นปัญหาที่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีคนมองว่าไปทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย
อ่า
แต่มันก็ต้องเลือกแหละครับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะ
ครับผมโอ้โห
อืม
ก็สะเทือนใจ
ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ
ฮะแล้วก็รอดูผลสอบสวนเพราะว่า
อืม
ครับ
ปรากฏการณ์มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆฮะ
อืม
ครับ
ก็ต้องไปดูว่าเกิดขึ้นจากอะไรยังไม่ได้ตัดสาเหตุ
อืม ครับ
ใดออกนะดู
อืม
คาดว่าหนึ่งเดือน